เดินทางกับ Lomprayah จากท่าเรือพลานไปเกาะพะงันยังไงมาดูกัน อันดับแรกเราจะต้องเช็คอินก่อน เดินทางไปเกาะพะงันจะต้องเช็คอินที่ช่อง สี่ และควรมาเช็คอินก่อนเวลา หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากได้ตั๋วแล้วรอประกาศขึ้นเรือ และเดินตามทางบนสะพานไปเรื่อยๆ เรือที่ให้บริการชื่อว่าคาตามารัน ใครที่ไม่ชอบนั่งเรือเป็นเวลานานๆ เส้นทางนี้ใช้บริการเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น และให้บริการ ห้า เที่ยวต่อวัน มีเวลา แปดโมง สิบเอ็ดโมง สิบสองโมงครึ่ง บ่ายสองครึ่ง และ ห้าโมงเย็น
ใครที่หิวระหว่างเดินทาง บนเรือมีขายขนมและแซนด์วิชซึ่งน่ากินมาก ในส่วนของห้องโดยสารของ Lomprayah กว้างขวางดูสะอาด มีที่นั่งให้เลือกเยอะไม่ว่าจะเป็นโซนห้องปรับอากาศ ใครที่อยากนั่งโซนที่นั่ง วี ไอ พี จ่ายเพิ่มในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาท สามารถซื้อที่เคาน์เตอร์เช็คอินหรือพนักงานต้อนรับบนเรือ และโซน outdoor เหมาะกับคนที่ชอบนั่งรับลมชิลๆ สีแนะนำโซนนี้เลย สะดวกสบายแถมประหยัดเวลาขนาดนี้อย่าลืมมาใช้บริการกับ Lomprayah นะคะ